สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปแรกของ Som's Diary รีวิวชีวิตที่สวิตเซอร์แลนด์ วันนี้ค่ะถึงเวลาแล้วที่ส้มจะมาบอกเล่าเรื่องราวประสบการณ์การขอวีซ่ามาแต่งงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยตัวเองนะคะ หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าวีซ่า D นั่นเองอ่าส้มต้องบอกก่อนนะคะว่าส้มเนี่ยกับแฟนเนี่ยคบกันได้ประมาณสามปีย่างเข้าปีที่สี่ส้มไม่เคยมาเที่ยวประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลย ส้มใช้เวลาในการขอหนึ่งเดือนกับอีกสิบสองวัน มาดูกันค่ะว่าส้มทำอย่างไรกันบ้าง เอาเพื่อไม่ให้เพื่อนๆงงนะคะ ส้มจะขอแบ่งเป็นสาม part นะคะ มาดูกันเลยค่ะ
part ที่หนึ่ง การเตรียมเอกสารของแฟน และการเตรียมเอกสารของเรา เอกสารของแฟนก็จะมีพาสปอร์ตของแฟน ของแฟนส้มเนี่ยจะเป็นคนสวิส ก็จะไม่ได้ใช้เป็นหนังสือรับรองถิ่นที่อยู่ แล้วก็อันที่สองเนี่ยจะเป็นจดหมายเชิญสมรสนะคะ ก็ตามตัวอย่างที่ส้มขึ้นไว้เลย ต่อมาก็จะเป็นการเตรียมเอกสารของเรานะคะที่ส้มเตรียมอย่างแรกก็คือเอกสารที่ต้องใช้เวลาขอนานที่สุดก็คือหนังสือรับรองความประพฤตินะคะอของส้มเนี่ยใช้เวลารอเอกสารอยู่ที่เจ็ดวันนะคะ ส้มเป็นการขอด่วน ส้มจ่ายไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เอกสารก็จะส่งถึงเราที่บ้านเลยค่ะ ที่ขึ้นอยู่นี้จะเป็นเอกสารที่เราไปขออำเภอทั้งหมดค่ะ อันนี้ก็คือคัดสำเนาทะเบียนบ้านหรือทรหนึ่งสี่นะคะ ไปขอเป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ หนึ่งชุดเราจะได้ไม่ต้องแปล สิ่งนี้ที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็นหนังสือรับรองสารภาพหรือใบโสดนั่นเองนะคะ keyword สำคัญก็คือต้องระบุว่าเราไม่เคยสมรสนะคะ ไม่งั้นเพื่อนๆอาจจะต้องไปขอเป็นตัวคัดสำเนาทะเบียนราษฎร์อีกทีหนึ่งที่สน.นางเลิ้งนะคะสองอย่างนี้ส้มไม่ขอขึ้นตัวอย่างนะคะ หนึ่งก็คือใบเกิด ใบเกิดเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่กงสุลแนะนำให้ขอเป็นภาษาไทยนะคะ เพราะว่าอำเภอเนี่ยชอบแปลผิด และอาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องเอกสารทีหลัง อันที่สองจะเป็นเรื่องของใบเปลี่ยนชื่อหรือสกุล อันนี้ใช้ตัวจริงได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีอยู่ อันที่สามที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นพาสปอร์ตของตัวเราเอง อย่าลืมเช็ควันหมดอายุด้วยนะคะ อันนี้ แบบฟอร์มขอวีซ่าหรือ Appendix Visa D อันนี้เดี๋ยวส้มจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างนะคะ เพื่อนๆก็กรอกรายละเอียดข้อมูลตามส้มได้เลย อย่างสุดท้ายก็คือรูปถ่ายนะคะ อันนี้ใช้ประมาณสามรูปค่ะ เราก็แจ้งเขาได้เลยค่ะ ที่ร้านถ่ายรูปว่ามาถ่ายรูปเพื่อขอวีซ่า เอกสารทุกอย่างเนี่ย ถ่ายเอกสารสามชุดนะคะ Welcome to part ที่สองค่ะ
ทีเนี้ยหลังจากที่เราได้เอกสารทุกอย่างครบแล้ว ส้มอยากให้เพื่อนๆอ่ะ อ่าลองเข้าไปที่สถานทูตก่อนเนาะ อันนี้เข้าไปได้เลยไม่ต้องนัดหมาย ก็เข้าไปแล้วก็ไปที่แผนกแต่ขอแต่งงาน ให้เพื่อนๆเนี่ยเอาเอกสารทั้งหมดอะค่ะที่เรามีเนี่ยไปให้เจ้าหน้าที่เขาเช็คดูก่อนเขาตรวจดูก่อนยังไม่ต้องอแปลนะคะแล้วก็ยังไม่ต้องไปรับรองที่กงสุลนะคะ เผื่อเอกสารเรามันผิดพลาดหรือว่ามันยังไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราจะได้แบบว่าทำรอบเดียวแล้วก็เสียเวลารอบเดียวนะคะ พอเสร็จจากสถานทูตแล้วเนี่ยส้มก็เดินไปหาร้านแปลที่ใกล้ที่สุดนะก็เจอร้านแปลตรงตึกมหาทุนนะคะแต่ส้มจำชื่อร้านไม่ได้เนาะส้มจะขึ้นชื่อไว้ให้ตรงนี้ค่ะส้มแปลทั้งหมดนะคะสามแผ่นนะคะแผ่นละเก้าร้อยบาทส้มแปลเป็นภาษาเยอรมันก็จะมีสามใบนะคะก็คือใบเกิดใบโสดแล้วก็ใบเปลี่ยนชื่อนะคะ ส้มจะเอาสำเนาทิ้งไว้ให้เขานะคะส่วนตัวจริงนะคะส้มจะเอาไปรับรองที่นิติกรนะ ต่อมาค่ะเราจะไปรับรองเอกสารหรือรับรองนิติกรที่กงสุล เอ็ม อาร์ ที คลองเตยนะคะส้มไปตรงเนี้ยคนน้อยแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะส้มไปรับรองทั้งหมดด้วยกันสี่ใบนะคะก็คือใบเกิดใบเปลี่ยนชื่อใบโสดแล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือทรหนึ่งสี่ค่ะส้มไปรับรองทั้งหมดเนี่ยใบละสองร้อยบาทนะคะสี่ใบก็คือแปดร้อยบาทส้มขอแบบไม่ด่วนนะใช้เวลาประมาณสามวันนะคะในใบเสร็จเนี่ยเขาจะระบุเลยว่าเราจะรับเอกสารวันไหนเนาะ ก็พอดีกับที่ร้านแปลแปลเอกสารเสร็จเนาะ อ่าอันเนี้ยใช้เวลาประมาณสามวัน ต่อจากเนี้ยจะเป็น part ที่สามแล้วนะ
ส้มลืมบอกไปตอนที่เราไปสถานทูตนะคะจะให้เอกสารมาตัวหนึ่งตามตัวอย่างที่ส้มขึ้นไว้เลยนะคะ ก็คือข้างบนเนี่ยเป็นส่วนของแฟนที่ต้องกรอกและส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นของเราที่ต้องกรอกมีทั้งหมดสองหน้านะคะ ก็ให้แฟนเรากรอกแล้วก็เซ็นแล้วก็สแกนกลับมาให้เราแล้วเราก็ปริ้นเตรียมตัวนี้ค่ะ ไว้เวลาวันยื่นวีซ่าทีเดียวเลยนะคะ
part สุดท้ายแล้วค่ะ วันยื่นวีซ่า
ส้มต้องขอเล่าก่อนเนอะว่าส้มอะทำทุกอย่างเสร็จภายในวันนี้เลย
ก็คือส้มอะไปเอาเอกสารที่เรารับรองที่นิติกรกงสุลคลองเตยเนาะพอเสร็จแล้วเนี่ยส้มก็ ไปร้านแปลแต่ระหว่างที่ไปร้านแปลเนี่ยส้มก็ส่งเลขที่ประทับตาที่เราไปประทับตาเนี่ยให้กับร้านแปลเพราะเขาต้องอ้างอิงจากเอกสารส้มก็ส่งไลน์ให้เขา พอไปถึงร้านแปลเนี่ยเอกสารทุกอย่างก็พร้อมพอดี จากนั้นเนี่ยส้มก็เดินไปถึงสถานทูตก็ทันเวลาที่ส้มนัดหมายพอดี ส้มไม่อยากให้มันเสียเวลา แล้วก็อยากทำทุกอย่างให้เสร็จภายในวันเลย แต่ก่อนจะไปส้มไปเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเรามาดูวิธีการที่ส้มจองคิวสถานทูตกันก่อนเนาะส้มจองคิวออนไลน์ไปว่าส้มทำยังไง
เดี๋ยวส้มจะแปะลิงก์จองนัดหมายไว้ใต้ล่างแคปชั่นเลยนะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปตามตัวอย่างที่ส้มขึ้นไว้ได้เลยค่ะ
ถึงสถานทูตนะคะ เพื่อนๆก็เตรียมบัตรประชาชนแล้วก็แจ้งชื่อได้เลยเนาะ เราแจ้งว่าเราจองคิวไว้ มันก็จะมีชื่อเราอะอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ
เมื่อถึงคิวเพื่อนก็เข้าไปที่แผนกกงสุลนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็ยื่นเอกสารทั้งหมดที่เราเตรียมมาให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจอีกรอบนึงเนาะ แล้วเขาจะให้เราเขียนเอกสารหนึ่งอัน ก็คือเป็นคำแถลงขอแต่งงานนะ ถ้าส้มจำชื่อไม่ผิดนะคะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่ามันจะมีภาษาไทยแปลให้เราเรียบร้อยเลยเนาะ จากนั้นเราก็เสียค่าธรรมเนียมนะคะ ของส้มเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะคะ มาถึงแผนกวีซ่านะคะ เพื่อนๆ เราก็ต้องยื่นเอกสารเพิ่มเติมอย่างเช่น Appendix Visa D นะคะ แล้วก็หนังสือรับรองความประพฤติ รูปถ่าย แล้วก็เอกสารประกอบเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เราไปแผนกกงสุลนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมเงินนะคะ ค่าธรรมเนียมนะคะ สามพัน บาทนะ วันที่ส้มยื่นวีซ่าเนี่ยวันที่ แปด ธันวา ปีที่แล้วนะคะ หกสิบเอ็ด นะคะ ส้มเสียไป สามพัน บาทนี่ค่ะ
เป็นไงคะเพื่อนๆหัวฟูกันเลยใช่ไหมคะ ระหว่างเนี้ย เราก็รอรอรอนะคะ รอจนกว่าเอกสารถึงบ้านแฟนนะคะ และ อี พี ที่สองส้มจะมาแชร์ว่าถ้าเอกสารถึงบ้านแฟนแล้วเราต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะไปรับวีซ่าได้เมื่อไหร่ วีซ่าเราผ่านไหม บาบาบามากมายนะคะ ฝากติดตามใน อี พี ที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย